สถานการณ์ตัวอย่างและการประยุกต์ใช้ สถานการณ์ที่ 6 บาสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไม่อยากมาโรงเรียนเพราะถูกเพื่อนล้อชื่อพ่อแม่ การวิเคราะห์สถานการณ์ สถานการณ์นี้จัดเป็นการรังแกทางวาจาที่ส่งผลกระทบทางจิตใจโดยตรง แม้ผู้กระทำอาจมองว่าเป็นการหยอกล้อเล่นสนุก แต่สำหรับผู้ถูกกระทำมันคือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและการไม่ให้เกียรติอย่างรุนแรง การที่บาสเลือกที่จะไม่มาโรงเรียน คือกลไกการป้องกันตัวเอง เพื่อหลีกหนีจากสภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษ ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ จะส่งผลเสียระยะยาวทั้งต่อสุขภาพจิตและผลการเรียน
สถานการณ์ตัวอย่างและการประยุกต์ใช้ ตัวอย่างบทสนทนาระหว่างครูที่ปรึกษากับบาส ครู บาส ครูสังเกตเห็นว่าช่วงนี้เราขาดเรียนบ่อยและดูไม่ค่อยมีความสุขเลย พอจะเล่าให้ครูฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ครูอยากช่วยนะ บาส เงียบสักพัก ผมไม่อยากมาเจอหน้าพวกนั้นครับ พวกมันชอบเรียกผมว่าไอ้จุดๆๆชื่อพ่อ ผมบอกให้หยุดก็ไม่หยุด ผมอายคนอื่นเขาครับครู ครู ครูเข้าใจเลยว่าการโดนเรียกแบบนั้นมันทำให้บาสรู้สึกแย่และไม่ได้รับการเคารพ มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะที่เพื่อนทำแบบนี้กับเรา บาสไม่ต้องห่วงนะ เรื่องนี้ครูจะไม่ปล่อยผ่านแน่นอน เดี๋ยวครูจะเรียกเพื่อนกลุ่มนั้นมาคุยปรับความเข้าใจ ให้เขารู้สึกว่าการล้อเลียนแบบนั้นมันไม่น่ารักและสร้างความเจ็บปวดให้คนอื่นแค่ไหน ครูเชื่อว่าถ้าได้คุยกันดีๆทุกอย่างน่าจะดีขึ้น ระหว่างนี้ถ้าบาสไม่สบายใจอะไรอีกให้รีบมาบอกครูได้เลยนะ ครูพร้อมจะช่วยเหลือบาสเสมอ
โครงสร้างการให้คำปรึกษา เทคนิคที่ใช้ในสถานการณ์ดังกล่าว 1. Ethos ทำให้เด็กมั่นใจว่าครูคือพื้นที่ที่ปลอดภัย พึ่งพาได้และมีความยุติธรรม 2. Pathos แสดงความเห็นอกเห็นใจและรับฟังโดยไม่ตัดสิน 3. Logos ชี้แจงเหตุผลและเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นรูปธรรม
สวัสดีค่ะคุณครูหนูอยากจะมาขอคำปรึกษาค่ะหนูโดนเพื่อนที่โรงเรียนบูลลี่ชื่อพ่อชื่อแม่ทุกวันเลยค่ะทำให้หนูไม่อยากมาโรงเรียนค่ะ
อืมปัญหาของหนูก็คือโดนเพื่อนบูลลี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณครูอยากให้หนูเนี่ยลองเปลี่ยนความคิดมุมมองนิดนึงคือการที่หนูถูกบูลลี่ชื่อพ่อชื่อแม่ใช่ไหมคะทำให้หนูไม่อยากมาโรงเรียน หน้าที่ของเราก็คือการตั้งใจเรียนทำให้พ่อแม่ภูมิใจใช่ไหมคะแต่การที่ถูกเพื่อนบูลลี่เนี่ยก็ทำให้หนูไม่อยากมาเรียน แต่สิ่งที่ครูอยากแนะนำให้หนู ลองมองข้ามคำบูลลี่ของเพื่อนไป เพื่อนก็จะหยุดล้อไปเองนะคะ ตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครูเชื่อว่ายังไงพ่อแม่ของหนูก็จะภูมิใจในตัวหนูค่ะ
ขอบคุณครูมากเลยค่ะ หนูจะนำคำที่คุณครูบอกไปปฏิบัติค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะฤทัยรัตน์มาแล้วเหรอลูก ทำไมช่วงนี้หนูขาดเรียนบ่อยจังเลยคะ
หนูไม่อยากมาโรงเรียนแล้วค่ะ หนูโดนล้อชื่อพ่อชื่อแม่ทุกวันเลย มันทำให้หนูรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะคุณครู ไม่มีใครเข้าใจหนูเลยค่ะ
ฤทัยรัตน์ฟังครูนะคะ หนูไม่ได้สู้อยู่คนเดียว หันมามองครูสิคะ ยังมีคุณครูอยู่นะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆที่ดีที่พร้อมจะเป็นเพื่อนกับหนู หนูอย่าให้คนใจร้ายคนเดียวเนี่ยมาบังตาหนู มาบังคนที่ดีๆอื่นๆอีกหลายสิบคนในโรงเรียน คุณครูอยากให้หนูเนี่ยหันกลับมามองทีมของหนู มองมาที่ครูหรือเพื่อนที่รักหนูนะคะ เราจะจับมือกันเดินผ่านเสียงนกเสียงกา และกลับมาตั้งใจเรียนนะคะฤทัยรัตน์เชื่อมั่นในตัวเองและกลับมาเรียนอย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะ หนูจะพยายามนะคะคุณครู
คุณครูเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีครับ
ครูเรียกหนูมามีอะไรคะ
ช่วงนี้บุษยมาศมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมครูไม่ค่อยเห็นเธอมาโรงเรียนเลย
เปล่าค่ะ
มีอะไรก็ปรึกษาครูได้ตรงๆเลยนะครับ
ชื่อแม่หนูมันบ้านนอกค่ะครู หนูอายเวลาเพื่อนขำจนหนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะ
ถ้างั้น บุษยมาศจำคำครูไว้นะ ชื่อจะทันสมัยหรือว่าจะบ้านนอกก็ไม่สำคัญเท่าความรักที่ท่านมีให้หนูหรอกนะครับ หนูจำไว้เลยนะว่าถ้ามีเพื่อนล้อหนูอีก หนูคิดในใจว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่เก่งที่สุดที่สามารถเลี้ยงฉันจนโตมาได้ขนาดนี้ แล้วตอบเพื่อนไปว่า ชื่อแม่เราจำง่ายใช่ไหมล่ะ เราก็ชอบชื่อนี้เหมือนกัน ความสุภาพและความมั่นใจของหนูนี่แหละครับ จะเป็นภูมิต้านทานชั้นดี ให้หนูผ่านมันไปได้ ถ้างั้นกลับมาเรียนเถอะนะครับ มาทำให้พ่อแม่ภูมิใจกันนะ
หนูมาโรงเรียนได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ เชื่อมั่นในตัวเอง ครูก็รอสอนหนูอยู่นะ
ได้ค่ะ หนูจะมาโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะครู
ครับ
ขออนุญาตค่ะคุณครู
ค่ะว่าไงคะ
หนูมีเรื่องที่จะปรึกษาค่ะ คือเพื่อนๆชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่หนูค่ะ ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเหมือนตัวตลกค่ะ
คุณครูอยากให้หนูคิดแบบนี้นะคะคือเพชรกว่าจะสวยงามได้เนี่ยต้องผ่านการเจียระไน แต่ว่ามันก็เป็นอัญมณีที่มีค่าแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดคำพูดล้อเลียนพวกนั้นนะที่หนูได้รับมาน่ะมันเหมือนกระดาษทรายที่หยาบกระด้างนะคะถึงมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บผิวเผินแต่มันก็ไม่สามารถทำลายเนื้อเพชรในตัวหนูไปได้คุณครูอยากให้หนูกลับมาเรียนนะคะแล้วก็มาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตของตัวหนูเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณครูนะคะที่เข้าใจหนู
คุณครูเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าช่วงหลังๆใช่ไหมครูเห็นหนูไม่ค่อยพูดคุยกับเพื่อนในห้องเลยครูเลยจะเรียกหนูมาสอบถามว่าหนูเป็นอะไรหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
หนูรำคาญค่ะ เดินไปทางไหนก็มีแต่คนล้อชื่อพ่อแม่หนู หนูไม่มีสมาธิกระจิตกระใจจะเรียนเลยค่ะ
ครูเข้าใจหนูแล้ววันนี้ครูก็เลยอยากให้หนูลองจินตนาการดูว่าถ้าวันหนึ่งหนูวิ่งหนูเป็นนักวิ่งมาราธอนอยู่แล้วหนูวิ่งไปเจอสุนัขที่มันกำลังเห่าหนู แล้วถ้าหนูหยุดวิ่งเพื่อ ลงไปแข่งดาบกับมันหนูคิดว่าหนูจะวิ่งเข้าเส้นชัยไหมคะ ก็คงไม่ใช่ไหมชีวิตของหนูตอนนี้ก็เหมือนนักวิ่งและเส้นชัยของหนูตอนนี้คือใบปริญญา เพื่อนที่คอยล้อก็เหมือนเสียงหมาที่มันเห่าข้างทางถ้าวันนี้หนูหยุดถ้าวันนี้หนูวิ่งต่อเท่ากับว่าหนูจะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าวันนี้หนูหยุดวิ่งเท่ากับหนูหยุดเรียน ครูอยากให้หนูวิ่งต่อนะลูกอย่าให้เสียงรอบข้างมาถ่วงอนาคตที่ดีของหนู
หนูจะทำได้ใช่ไหมคะครู
ครูมั่นใจว่าหนูทำได้ลูก
หนูจะพยายามค่ะ